ผู้ใครเชียร์เชลซีอยู่ว่าตอนนี้ 2-0 แล้วเราสกอร์ขึ้นมาครับ แต่ยังไม่รู้ใครยิงครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งครับ ครึ่งเวลาหลังตอนนี้ก็กลับลงทำการแข่งขันกันต่อสำหรับเกมระหว่างเพียบกับทางด้านเพื่อนบอยครับ ในครึ่งเวลาแรกครับยังทำอะไรกันไม่ได้เลยครับ 0-0 ครับ เกมระหว่างเพียบกับเพื่อนบอยครับ อ๋อเชลซีในลูก2มาจากออสการ์ครับ 2-0 แล้วใครเชียร์เชลซีอยู่ครับ จะพลิกมาไม่ได้ครับตอนนี้ครึ่งเวลาหลังนี่เอาทางด้านบาสนี่ขึ้นไปเล่นสูงแล้วครับเรียกว่าเอาแล้วไปแย่งกันมาได้พี่เน่งยิง โอ้โหให้ตรงกรอบครับว่านี่มีตั้มเติมมาอีกคนหนึ่ง จังหวะนี้นี่ก็เรียกว่าจ่ายไม่ได้เหมือนกันครับ ตอม พาขึ้นมาเองครับแหมดูครับยังให้ข้างหน้าไม่ได้ต้องย้อนกลับมาฟิล์มไปเองก็ทางซ้ายไปต่อเจอลุมสองคนฟิล์มยังไงครับ จังหวะนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันครับ ตูมยัดเข้าในมาจืดจับบอลแรกไม่ดีครับ ตรงบังอยู่แล้วพลิกไปเล่นได้ด้วยจังหวะนี้แตะตรงกลางโอ้โหจ่ายสวยแล้วพี่เน่งยังไงครับขวามีแล้วตรงเปิดโอ้โหนี่ไม่ผ่านนี่เองครับจังหวะนี้ครับ โอ้โหปลายนี่เห็นอยู่แล้วครับตั้มครับรออยู่ที่เสาสองครับ จังหวะนี้เปิดต้องบอกว่าไม่ปานี่ครับจังหวะให้บอลนี่ให้แรงมากครับโอ้โหแล้วดักสวยทีเข้าไป พาหลบมาได้หนึ่งคนแล้วยิงเองคราวนี้ฉลับแล้วก็ลามเข่าซองครับเสาตู ปั๊มบอลกันจังหวะนี้ฉลับออกข้างไปเป็นบอลทุ่มทางด้านขวาครับเราเล่นสั้นมาเพื่อนบอย บวก พลิกลูกนี้ยังไงครับยังหันหลังให้ประตูครับเกิด ตอบยิงโอ้โห ยังรับเข้าซองครับพี่บ๊อบ ตูมเร็วขึ้นมาไม่ผ่านบอยครับเก็บได้แล้วมองข้างหน้าครับเปิดเปลี่ยนโอ้โหจังหวะนี้น่าจะให้ฟรีครับ ให้บอลลึกเกินไปแล้วจังหวะสุดท้ายเพื่อนบอย ไป บอลพันแข้งพันขาแต่ยังกลับมาได้พี่เน่งโอ้โหดูดบอลลงไม่ได้ จังหวะนี้ถ้าดูดลงมาได้นี่มีโอกาสเลยครับ ฟิล์ม ขวางฟันหนาออกมาทางขวาบวก บาสพลิกเข้าขวาลูกนี้โอ้โหได้ยิงด้วยแต่ว่าไม่ตรงกรอบว่าจังหวะสุดท้าย จังหวะเมื่อสักครู่นี่เหมือนชะล่าใจไปนิดนึงครับกองหลังของเพียบครับ เป็นตั้งเตะจากฝ่าประตูขึ้นมาพี่บ๊อบสาดยาวมาเหน่งคนเดียวก็เก็บบอลลงไม่ได้ครับ เกิด เลี้ยงกลับหลังมาแล้วลูกนี้ไปยังไงครับไปเล่นยากครับ แต่ยังแก้ตัวได้ครับ ปั๊มบอลยังเอาชนะได้ครับพี่แบบดูว่าไปตัดเข้าในมาแล้วถ่ายมาทางซ้ายครับไหลหลังมาตั้ม ให้กลับมาพี่เน่งจับแรกไม่ค่อยดีครับแล้วลูกนี้ดูครับเสียบอลหรือเปล่าครับยังไปเก็บกลับมาได้ ไปทิ้งออกมาข้างหน้าก็ไปครับ แม่บอลนี่ต้องบอกว่าขุกขิก บอลไม่ค่อยเป็นใจนะวันนี้สำหรับทั้งสองทีม แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวด้านข้างสนามก็ตอนนี้ พอพี่เน่งออกครับเอาปิงลงมาครับ ปิงนี่สารพัดประโยชน์เลยครับเล่นตรงไหนก็ได้ครับ ขอให้ได้เล่น
โกยันกองหน้า
เรียกว่าสารพัดประโยชน์อีกคนนึงครับปิงสารพัดตำแหน่งเลยครับ ขึ้นทางขวาครับ บวกขยับหลอกล่ออยู่ให้มาไม่ถึงเพื่อนครับแล้วจะโดนสวนกลับครับอาตอนนี้ ไปต่อครับปิงโอ้โหนี่ลูกนี้แล้ว เอ้าแล้วคืนไม่ดีจังหวะนี้ยิงเรียบร้อยเลยครับ โอ้โหบวกจะไปคืนผู้รักษาประตูครับ โอ้โหจังหวะนี้ครับนี่ครับไปคืนแล้วเบาเกินไปครับตั้มนี่วิ่งตามไปที่บอลครับแล้วแปลูกนี้สวนทางเรียบร้อยเลยครับ จังหวะก่อนหน้านี้ไปชนกันนิดนึงครับ บอยครับแต่ว่าผู้ตัดสินอยู่ตรงนั้นไม่ได้ว่าอะไรครับโอ้โหแล้วดูแล้วจังหวะสวนกลับมานี่บวกนี่ไปคืนผู้รักษาประตูแล้วคืนเบาเกินไปครับนี่ครับโอ้โหโดนลงโทษเลยครับ เสียหายครับจังหวะนี้สำหรับเพื่อนบอยครับ 1-0 ซะแล้วครับตอนนี้ครับขึ้นนำไปเป็นที่เรียบร้อยครับเพียบครับจากประตูเดียวของตั้มครับ โยเข้าในมาบาสโอ้โหวันนี้ดูครับไม่มีคู่หูในแดนหน้าอย่างแบงค์ครับมีปัญหาเลยครับเพื่อนบอย เปลี่ยนแกนมาจับแรกไม่ดีแต่ว่าให้ตรงกลางมายังเตะทิ้งได้เพียบแถวสอง เป็นของเพื่อนบอยครับ กลับมาตั้งกันใหม่ ปิง โยกเข้าในเอาเราให้เพื่อนวิ่งหนีไปซะอีกครับเอาโดนสวนกลับมา3คนจ่ายบอลไม่ดีครับปิง จืดอู้แตะไม่ผ่านครับ ตรง บล็อกปาดยาวขึ้นมาข้างหน้ามีด้วยตั้งมงแล้วก็ไม่ตรงกรอบครับโอ้โหนี่ครับโฉบตัดหน้าก่อนจะถึงผู้รักษาประตูครับ แม่แล้วเปลี่ยนตัวอีกคนตอนนี้เอาไปลงมาน่าจะเพิ่งมาครับไปโอ้โหมาในครึ่งหลังเริ่มไปแล้วครับ มาช้ายังดีกว่าไม่มาครับหลายทีมก็บอกอย่างนี้ครับ วันนี้ตัวไม่ค่อยสมบูรณ์นะสำหรับเพื่อนบอยชัดเจนเลยครับขาดไปหลายตำแหน่งโดยเฉพาะแบงค์ตัวจบสกอร์วันนี้ บวกเก็บกลับมาได้ครับเพื่อนบอย ให้ยัดมา1-2ออกทางขวาสวยครับเจอทางอีกทีหนึ่งตรงกลางเอ้ารับมาเกือบจะหลุดครับ จังหวะให้มาในเพื่อนไม่ได้เติมครับเมื่อสักครู่ครับตั้ม เจอกับบอยแล้วลูกนี้ล้มไปเองครับผู้ตัดสินไม่ว่าอะไร บอยเอ้าจังหวะนี้แย่งที่บอลหรือเปล่าครับโอ้โห มีเสียงนกหวีดซะก่อนครับ ต้อง เปลี่ยนการมาขึ้นทางขวาบวกจี้เข้าหาแล้วฝากมาจืดขวาสูดเปิดยัดเสาสองโอ้โหครับ จังหวะนี้บอลมันย้อนหลังบาสไปหน่อยครับโอ้โหถ้าเกิดมาถึงนี่น่าจะได้ประตูครับเสาสองแกยืนคนเดียวครับ โอ้น่าเสียดายครับจังหวะนี้ของเพื่อนบอยครับเกือบจะได้ประตูตีเสมอครับ อ้าวแล้วถึงก่อนครับเด็กๆจืดยิงเรียบร้อยครับ โอ้โหนี่ครับจังหวะไปทุ่มแล้ว นี่ครับไปทุ่มต้องบอกว่าจังหวะทุ่มขึ้นหน้าแล้ว โอ้โหนี่ต้องชมบาสก็ไปแย่งออกมาแล้วจืดอยู่ตรงนั้นพอดีครับโอ้โห นี่ลงสนามให้เพื่อนบอยเป็นเกมแรกเลยครับจืดแล้วทำประตูได้ครับ โอ้โหนี่ครับประตูเดียวของเพื่อนบอยครับจืดตีเสมอกับเพื่อนบอยแล้วครับ1-1ครับ จากความผิดพลาดเลยครับเมื่อสักครู่ครับสำหรับเพียบครับ จังหวะไปต้องบอกว่า กักกันเองครับโอ้โหสักครู่ครับสำหรับเพียบครับเสียท่าเลยครับจังหวะทุ่มแล้วไม่ดีครับ ดากลับมาได้เพียบตามคนเดียวยังไงครับตามเข้าซ้าย จะไปแต่งเข้าขวาอีกทีหนึ่งยากครับพี่หนูเปิดย้อนมาตั้มมงก็ไม่ตรงกรอบมาอีกครับโอ้โห เกมผ่านมาประมาณ7 นาทีเศษๆครับตอนนี้1-1ครับเกมระหว่างเพื่อนบอยกับเพียบครับคู่สุดท้ายประจำวันนี้ครับ
เจ๋งมันเฟสยังไงวะ
ต้องกลับมาตั้งกันใหม่ครับบอย ไปลงมาที่เพิ่งจะได้สัมผัสบอลครับ ต้อง เปิดชันแลบครับลูกนี้เอาแล้วไปได้ครับให้ลูกนี้มาไม่ถึงแล้วอีกครับ เป็นลูกทุ่มทางด้านขวาแล้วเล่นสั้นมาครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ เปิดโอ้โหจังหวะนี้ทันหรือเปล่าครับบวกทันครับ เก็บได้ไม่ออกแล้วแต่ลอดขามาได้แล้วคืนตรงกลางตีเด็กยิงเรียบร้อยครับประตูที่2ครับบาสครับโอ้โห นี่ต้องชมบวบเลยครับจังหวะไปแตะลอดขามาได้ครับทางขวาครับโอ้โหแล้วเปิดกลับมานี่ตรงกลางครับแถว2บาสคนเดียวครับโอ้โหยืนตะบังเข้าไปครับ โอ้โหเรียบร้อยเลยครับนี่ครับ2ประตูติดต่อกันเลยครับสำหรับเพื่อนบอยครับตอนนี้หนีเป็น2-1แล้วครับ โอ้โหเรียกว่าเกม กลับตลปัดแล้วตอนนี้จากเพียบนำอยู่ดีๆตอนนี้ตามหลังซะแล้วครับ2-1 ตื่น1ประตูแล้วก็เมื่อสักครู่ก็เป็นบาสครับนี่ตอนนี้ขึ้นมาเล่นเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าแล้วครับบาสเรียกว่าครึ่งแรกนี่เป็นเล่นเป็นเกือบจะเป็นกองหลังคู่กับบอยครับ พยายามจะประคองเพื่อนครับแต่ว่าดูเหมือนจะบทบาทมันน้อยครับ ครึ่งหลังนี่ปรับมาครับ แชมป์พี่หนูให้ตรงกลางมาติดบล็อกเอ้าเราไปได้ตอนนี้หาบอลไม่เจอ 3-4 คนครับเพื่อนบอยยังไงครับ แล้วเพียบ ยิงไม่ได้ครับโอ้โหดูแล้วตอนสุดท้ายเก็บกลับมาเอ้าแล้วแม่จับบอลห่างไปหน่อยครับเจอดูครับ ล็อกไม่หมายตรงด่ากลับมาได้เพียบจะสวนกับแทงทางขวานี่ก็แรงเกินไปครับแม่ ไหลเพื่อนสวยแต่ว่าแม่เพื่อนไม่รู้กันครับ ตาม บวกไปเก็บบอลกลับมาได้อีกแล้วครับดูว่าพลิกลูกนี้คืนกลับมาไปเบิ้ลติดบล็อกแล้วจะโดนสวนกลับให้ตรงกลางมาตั้มยิงชันแลบแล้วก็รับเข่าซองของเสาตูเอ้าแล้วแม่บอลมันจะออกนอกเขตครับ บาตังซ้ายเตรียมให้มาจับลูกนี้บวกล็อกกลับมาทีนึงคืน เบาไปนิดนึงครับยังได้ทีนึงหรือเปล่าโอ้เตะไม่ผ่านครับแล้วดูครับสวนกลับขึ้นมาแชมป์โอ้โหดูครับใช้ความใหญ่ไถมาเองครับแชมป์มาคนเดียวตั้งแต่แดนตัวเองยิงติดบล็อก ปั๊มบอลกันสุดท้ายเป็นของเพื่อนบอยตื่นเอาให้ไปดีแชมป์อีกทีนึง แม่ก็จับบอลไม่ดีเลยครับ ไปทิ้งออกมาเพื่อนบอยชันแลบแล้วก็ออกข้างครับ เป็นบอลทุ่มทางด้านขวาครับของเพื่อนบอยครับ ตื่นเอาเสียบอลครับตั้มแย่งกลับมาได้ อ๋อเป็นปลายครับจังหวะนี้โอ้ตะลุยไปแล้วโดนตะกิดจากด้านหลังครับ เอาแล้วแม่เป็นฟรีคิกครับระยะถือว่าทำการได้เลยครับโอ้หน้ากรอบเขตโทษนี่กลางประตูเลยครับสำหรับเพียบครับ ลูกนี้ถ้ายิงเข้านี่ตีเสมอทันทีครับตามหลังแค่1-2ครับ ขอแค่ประตูเดียวครับเพื่อจะกลับสู่เกมครับ ตรงอยู่ที่บอลวิ่งมาโอ้โหเปิดเท้ายิงลูกนี้ ไม่ตรงกรอบครับโอ้โหนี่มีโอกาสแล้วทำไม่ได้ครับเพียบ จากลูกเซตพีซครับเมื่อสักครู่ คืนทางขวาบวกอีกแล้วครับเปิดยัดมาไม่ผ่านครับคราวนี้ บาสยิงแล้วโอ้โหดิครับ พอเล่นเป็นศูนย์หน้าตอนนี้บทบาทโดยเฉพาะการจบสกอร์นี่มีเพิ่มมากขึ้นเยอะเลยครับ สาดยาวขึ้นมาลูกนี้ก็ลึกเกินไปครับ บังออกหลังเอาเป็นตั้งแต่จากปากประตูขึ้นมาครับเพื่อนบอย เปิดลึกมาก็เข่าคองครับเล่นสั้นเลยครับเพียบพี่หนูเอาลงให้ไม่ได้ดูว่าตอนนี้บวกยิงไม่ผ่านครับโอ้ยเกือบเสียประตูครับแม่จังหวะไปผิดพลาดกันเองครับแล้วจะมีการเปลี่ยนตัวครับด้านข้างสนามครับ จะถอดเอาบวกออกแล้วส่งฟิล์มลงไปครับตอนนี้ครับ บาสแปะจังหวะเดียวคืนอีกทีหนึ่งสวยครับแต่งโอ้จับยาวไปหน่อยครับแล้วคุกคิกกันอยู่ในกรอบเขตโทษจังหวะนี้ยังไงครับมาเพียบไปเอาบอลออกมาได้เตะทิ้งครับแล้วแม่นด้วยครับตั้ม แต่สวนกลับครับเพียบข้างหน้ามีอยู่2คนครับ โอ้จะให้ไปเล่นไม่ได้ครับเอ้าแล้วเพื่อนไม่เล่นได้อีกครับเพื่อนบอยดูครับ จังหวะให้ลูกนี้เหมือนไม่ยากครับแต่ว่าไม่เข้าใจกันเองครับ ตั้งเตะสูตรคูยาวขึ้นหน้าไหมบล็อก บอยเตะทิ้งออกไปได้ครับยังตามหลังแค่1ประตูครับเพราะฉะนั้นก็ยังมีโอกาสลุ้นอีกเยอะเลยครับสำหรับเพียบครับ จะกลับสู่เกมได้หรือเปล่าครับต้องการแค่ประตูเดียวครับตอนนี้พวกเขาเอ้าแล้วไปโอ้โหยิงไม่ดีครับจังหวะนี้เตะต้องบอกว่าตัวไม่เต็มเท้าครับแล้วจะสวยเอาขึ้นมาโอ้โหยิงโอ้ยที่เกือบแม่เกือบผ่านมือผู้เสาตูครับ จังหวะ มาคนเดียวครับโอ้ไม่มีทางเลือกครับต้องตัดสินใจทำอะไรทักอย่างครับเรายิงเองไปติดผู้เสาตู ปาดเข้าในสวยมาแทงต่อไม่ถึงบวกไม่ถึงทางด้านสื่อครับ แล้วจะสวนกลับก็เพียบโอ้โหปลายวันนี้เล่นค่อนข้างจะยากพอสมควรครับ เราถึงก่อนพี่เอกยิงลูกนี้ไม่ตรงก่อนแล้วโอ้โห จังหวะตัดบอลได้แล้วนี่บอลมันกระดอนเป็นใจพอดีเมื่อสักครู่นี่โอ้ใส่ด้วยขวาเลยครับ ตั้งเตะเล่นสั้นๆครับสองคน บอย ไป ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับบอย เปลี่ยนแกนออกมาทางซ้ายครับ ฟิล์ม บาสแต่งแล้วลองยิงเองครับลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ เป็นตั้งแต่จากปากประตูว่าเวลายังมีตอนนี้เพียบตามแค่ประตูเดียวครับ ตราบใดที่พวกเขาความห่างมีแค่1ประตูแบบนี้ก็เลยว่ายังมีโอกาสครับสำหรับเวลาที่เหลืออยู่ พอสมควรครับ3 นาทีเศษๆครับ ตอกส้นมาอาร์ฟ หนึ่งจะล็อกหลบ ไม่ได้ครับไปดักกลับมาได้เพื่อนบอยฟิล์ม ให้ จืด จับไปเองไม่ผ่านครับ ดักกลับมาได้อาร์ฟหนึ่ง จะลุยไปเองนี่ไม่ได้ครับโอ้โหวันนี้ดูครับเล่นบอลยากแล้ว3คนครับขึ้นมาเพื่อนบอยฟิล์มเปิดไปไม่ผ่านตรงครับแปะทิ้งก็จะสวนกลับ 3-4 คนเหมือนกันครับเทียบ4 คนครับยังไงครับตอนนี้ ไม่มีใครเติมขึ้นไปครับดูครับแล้ว จริงๆ4คนนี้ต้องดันขึ้นไปครับจังหวะแบบนี้ต้องให้ทางเลือกเพื่อนครับ ไม่มีใครดันขึ้นไปก็แบบเรียบร้อยเลยแล้วยิงออกไปเองครับ สีบอลยาวมาทางขวาโอ้โหแม่นครับเอาบอลลง จะล็อกเข้าในไม่ดีครับจังหวะนี้ต้อง ดักกลับมาได้เพียบจะสวนกลับครับ ให้ทะลุช่องมาสวยครับปิง ลงมาใหม่เลี้ยวแรงยังดีแต่ว่าโอ้โหจังหวะนี้ล้มลงไปดูครับ ตั้ม แชมป์ บังแล้วเสียบอลแล้วจะสวนกลับ3คนครับ บาสเปิดไปเสาสองโอ้โหยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับตอนสุดท้าย มันมาต้องบอกว่าบอลมาแรงครับตื่นดีพยายามจะยิงแต่ว่าไม่ตรงกรอบครับ โอ้โหเตะลูกนี้เตะไม่โดนนี่กลายเป็นเกิดจะไปหลอกกันเองครับเพื่อนบอยบาส ขยับนี่ตอนนี้ไม่เร่งแล้วครับสำหรับเพื่อนบอยครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ทีครับ ไปเปิดยาวแล้วโอ้โห เพื่อนก็เล่นไม่ได้ครับ สิงบอลยาวมาไม่แม่นครับฟิล์มเบิ้ลสวนเข้าไปก็ไม่มีใครครับ โอ้แล้วทุ่มไม่ข้ามศีรษะนี่จังหวะเหมือนไปทุ่มหยอดหยอดครับ เสียทุ่มให้กับเพื่อนบอยครับ นาทีสุดท้ายแล้วตอนนี้ครับ เอ้าแล้วแม่จังหวะนี้ โอ้เปลี่ยนทุ่มมาเป็นเพียบอีกทีแล้วตอนนี้ ทุ่มขนาดเส้นเอาแล้วบอลมันไม่พุ่งแล้วจังหวะนี้เอาดักกันมาได้บาจับยาวไปนิดนึงแต่หลบพี่หนูก็ได้แล้วเปิดเน่งเน่งตืดยิงติดเซฟโอ้โห ฟิล์ม บาส ก็ล็อกหลบไม่ผ่านครับวันนี้แม่โอ้โหแล้วคู่นี้ super save ครับ เปิดไปเสาสองยิงลูกนี้โอ้โหปัดได้ครับ โอ้นี่ต้องบอกว่า เหนียวจริงๆครับโดยเฉพาะ 2-3 จังหวะที่ผ่านมาครับผู้สาตูของเพียบครับ ตูมไกลเข้ามาบาสเอาบอลลงได้แล้วขุกขิกกันจังหวะนี้ ตรง ไอ้ยาวโอ้โหแล้วแม่นด้วยครับไปจับดีหรือเปล่าโอ้ไม่ดีครับ ถ้าจับดีๆนี่มีโอกาสตัวต่อตัวผู้สาวตัวมาสักครู่ครับโอ้เพื่อนเปิดมานี่คนเดียวเลยข้างหน้า โอ้ปั๊มบอลกันหน่อยนี้ฟ้าครับ เอาแล้วเวลาแล้วโอกาสเหลือไม่มากแล้วครับตอนนี้ เป็นตั้งเตะบริเวณวงกลมกลางสนามครับปู่จะบอมเข้าไปลุ้นในกรอบเขตโทษหรือเปล่าครับ ตรง ชิปเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วโป่งได้แล้วโอ้โหลูกนี้รับเข้าซองผู้ต่อตูแม่ยังยืนตำแหน่งได้ดีครับแล้วก็เป็นแอคชั่นสุดท้ายครับหมดเวลาการแข่งขันครับขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมครับที่กลางสนามเลยครับ ทั้งเพื่อนบอยแล้วก็เพียบครับยังไงต้องขอขอบคุณทั้งสองทีมอีกครั้งครับเป็นเกมคู่สุดท้ายประจำวันนี้ครับ ยังไงต้องขอขอบคุณทั้งเพียบแล้วก็เพื่อนบอยครับจังหวะกระทบกระทั่งกันในเกมครับยังไงเดี๋ยวเดินเข้าแถวจับไม้จับมือครับทั้งสองทีม ต้องขอขอบคุณทั้งสองทีมด้วยครับวันนี้เป็นคู่สุดท้าย ประจำสัปดาห์นี้ครับแล้วก็เรียกว่าอยู่ในช่วงท้ายฤดูกาลแล้วครับ